สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนใช้ OBS เบื้องต้นครับผม อย่างแรกเราจะมาดู อุปกรณ์ ต่างๆกันนะฮะ มาที่ ซอสครับ กดตัวบวกเห็นไหมฮะ นี่เลยครับ ตัวแรก Audio Input คือ เสียงครับ เสียงนำเข้า อุปกรณ์ที่นำเข้าเสียงอะครับ 2 Audio Output คืออุปกรณ์ที่ออกเสียง พวกลำโพงหรือไดร์อย่างนี้ 3 Browser ก็เป็นเว็บ แบบเปิดหน้าเว็บขึ้นมาอย่างนี้ Color Source ก็สีอะครับ เป็นสี Display Capture นี่ฮะ เดี๋ยวเราขึ้นให้ดู กดโอเค นี่ครับ Display Capture ก็จะเป็นนี้เลย โชว์หน้าหลักอย่างนี้เรา แล้วเราก็ปิดปุ๊บ เราก็มา Game Capture ก็แบบว่า เปิดเกมแล้วก็ จะแสดงหน้าเกมอย่างเดียวครับ Image ก็คือนำรูปเข้า Image Slideshow ก็ รูปที่แบบสไลด์สไลด์ไปครับ Media Source ก็คือเป็นพวกวิดีโออย่างนี้ Scene ก็คือแบบซีนฉากอย่างนี้ครับ Text อ่ะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูเลย Text จะพิมพ์ว่า อะไร Hello ก็ select font แล้วก็ เลือกฟอนต์ที่ต้องการได้ครับ โอเค แล้วเราก็กด เปลี่ยนสีตรงนี้ได้ฮะ สมมติผมเอาสีแดงนะ ฟอนต์เปลี่ยนสีละ เราก็จะได้ตรงนี้มา โอเคครับ ต่อไป เราจะมา Windows Capture ก่อนนะฮะ Video Capture นี่ เดี๋ยวผมมาอธิบายอีกทีหนึ่ง Windows Capture ก็คือ เปิดเฉพาะแอปบางแอปที่เราต้องการให้เห็นนะฮะ สมมตินะผมเปิดไฟล์ไว้อย่างนี้ใช่ปะ กดโอเคไปก่อน ปึ๊บ เรามาเลือกนี่ เห็นไหมมันขึ้นละ File Explorer เราก็เลือกคลิกปุ๊บ กดโอเค เห็นไหม มันก็จะขึ้นแต่หน้าที่เราเปิดอย่างนี้ เห็นปะ โอเค ปิดไป ต่อมาเราจะไปเข้า scene กัน scene คืออะไร scene คือ ฉาก แต่ละฉากสามารถ สลับกันไปได้ แต่ว่าฉากหนึ่งฉากสามารถแสดงได้หนึ่ง เลือกแสดงได้หนึ่งอย่างเท่านั้น อย่างนี้ สมมติอันนี้ผมทำไปแล้ว เนี่ย นี้ ต่อมา นี่ ผมจะพาทำตัวหนังสือ ขยับหรือเลื่อนได้ มาที่ตรงนี้ กดฟิลเตอร์ กดบวกครับ แล้วก็กด Go กดโอเคไปเลย แล้วก็นี่ อยู่ที่ว่าเลือกว่าจะให้มันไปทางไหน เลื่อนเร็วเลื่อนช้าครับ แล้วก็กดโค้ดปุ๊บ มันก็เลื่อนแล้ว เห็นไหมครับ ต่อมา จะไปที่ Video Capture กัน ปึ๊บ กดโอเค นะฮะ มันจะมี driver ให้เลือก จะเลือกเว็บแคม ก็ กด โอเคไป แต่ตรงนี้มันจะยังไม่ขึ้นนะครับ Video Capture ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวถ้าเราเลือกแล้วมันจะขึ้นอย่างเงี้ยครับ นี่ตรงนี้ แล้วผมตัดไปใน ตัว OBS ให้ดูนะครับว่าถ้าเปิดกล้องแล้วมันจะเป็นยังไง โอเคครับ พอเรา เนี่ยฮะ พอเราตัดมาที่กล้อง เอ้ย มาตัวที่ OBS เราคลิกเข้าไปครับ เลือกเว็บแคม กดโอเคครับ นี่ฮะ ภาพขึ้นแล้วครับ นี่คือภาพเรานะฮะ นี่ฮะ เห็นตรงนี้ โอเค ต่อไปครับผม เราก็จะมาที่ setting นี่ฮะ การ output หรือว่านำวิดีโอออกครับผม มาที่ recording ฮะ นี่เห็นไหมครับ ตรงนี้ เราก็จะสามารถเลือกไฟล์ได้นะฮะ ว่าเราจะเอาไฟล์ย้ายไปไว้ตรงไหน แต่ตอนนี้ผมยังกดไม่ได้นะ เพราะว่าผมอัดคลิปอยู่ แล้วก็นี่เลยครับ วิธีต่อไปคือ stream ครับ ไลฟ์สดไปยัง Facebook หรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆที่เขามีให้ฮะ แต่ผมจะทำไปยัง Facebook นะครับ เลือก Facebook Live แล้วก็ Server Default แล้วก็เห็นไหมมันต้องใช้ Stream Key เราไปเอาจากไหนเรากด get Stream Key มันก็จะเด้งไปที่เฟซเราครับ เลือกเลยฮะ เริ่มถ่ายทอดสด เลือกปุ๊บ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ เลือกซอฟต์แวร์ stream ครับ กดคัดลอก key ตรงนี้ครับ และนำ key มาวางใส่ กด Apply แล้วก็กดโอเคครับ ต่อไปนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวรอดูหน้าตรงนี้นะครับ กด Start Stream ได้เลยนะครับ กดปุ๊บ รอฮะ คอน ขึ้นแล้ว แล้วเราไปที่เฟซครับ เห็นไหมนี่กำลังเชื่อมต่อขึ้นแล้วครับ วิดีโอมาขึ้นตรงนี้เรียบร้อยใช่ไหมฮะ เรามาเลือกที่ตรงนี้ครับเอามาสาธารณะ เราจะตั้งเป็นเฉพาะฉันก่อนนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้เปิดเป็นสาธารณะให้คนอื่นมาเข้าดูครับ แล้วเราก็กดถ่ายทอดสดเลยครับ นี่ แล้วเราก็เข้าไปที่ หน้าเฟซตัวเองครับ นี่ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม เข้ามาที่ การไลฟ์สดมายังเฟซนะครับ แล้วก็ stop stream ครับ เพื่อหยุดการสตรีมมิ่ง สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชม จบเพียงเท่านี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเสริมตรงที่ว่าเราพลาดไปนะ ตรง setting ครับ ตรงแล้วก็มาที่ output เนาะ นี่ มาที่ recording ฮะ นี่ฮะ เราก็จะเลือกตรงนี้เป็น standard ครับ เราจะเลือกเก็บไฟล์ตรงที่นี่นะครับ เลือก browse แล้วก็หาที่เก็บไฟล์ได้เลยครับ แล้วก็ recording format เป็น mp4 นะครับ ก็ที่เหลือก็ bitrate เป็น 1000 ฮะ ก็แล้วแต่การตั้งค่าของเครื่องนะครับ ว่ารับกันเท่าไหร่ไหว แล้วก็นี่เป็น streaming ฮะ ตาม bitrate ที่เราตั้งเลยครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ